กลับเข้าสู่ช่วงที่สามนะฮะ
กลับเข้าสู่เบรกที่สามนะฮะ
ครับผมกับ Adrenaline คนติดมัน X นะครับ
ครับผม อาละอาละฮะไอ้นี่เขาจะเวลาเขาเข้าช่วงเขาจะ
นิ่งๆนะ
อาละฮะ
คนเรามันต้องมีประโยค
อ่าแล้วเวลาคุณเข้าคุณเข้าไง
เออเอาละฮะ
เอออ่าไหนมึงเข้าเลย
เอาละ
เดี๋ยวไปดูกติกากัน
ครับผม
ว่าที่เรายืนแล้วมันมีลูกเทนนิสอะไรข้างหลังเต็มไปหมดเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
มันจะเล่นยังไงนะฮะ
ใช่
ไปดูกันเลย
ไปดู
เกมที่สามขาดลมไม่ขาดใจแต่ละคนจะต้องกระโดดข้ามกรวยในแบบกระต่ายขาเดี่ยวพร้อมกับมีถุงทรายที่ถ่วงน้ำหนักขาเมื่อถึงเส้นวงกลมให้พูดคำว่า Adrenaline และลากเสียงให้ยาวที่สุดเพื่อวิ่งไปหยิบลูกเทนนิสที่วางอยู่ด้านหลังคู่ต่อสู้ออกมาให้มากที่สุดแต่ถ้าเสียงขาดต้องเริ่มวิ่งใหม่ภายในเวลาสามนาทีใครวิ่งผ่านคู่ต่อสู้ที่เหลืออีกสองคนไปหยิบลูกเทนนิสได้เยอะที่สุดจะได้คะแนนสี่ สาม และสองคะแนน
เอายังเอายัง
เอาละสิ
เอาดิ แล้ว
ดีนะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
สองขาได้สองขาได้
เอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
หมูมาก
โอ้โหอันนี้นี่นี่นี่
คนอะไรหายใจสั้นสั้น
โอ้อยู่ไกลด้วยอดีนะลี
โอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไปไป
หมดเวลา
ไม่รู้ว่าพี่แจ็คเนี่ยเขาเข้าใจอะไรผิดนะครับให้กระโดดขาเดียวตอนมาแล้วเดินเก็บลูกเทนนิสได้ตามปกติแต่พี่แกเล่นทำสลับครับแบบนี้ก็เหนื่อยสิครับพี่แจ็คเล็กเดี๋ยวไปดูครับว่าพี่แจ็คจะเก็บลูกเทนนิสมาได้สักกี่ลูก
เรามานับลูกเทนนิสกันดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าหกเจ็ดแปด
สิบเก้า
สิบเก้าลูกนะสำหรับคุณแจ็คเล็กถือว่าใช้ได้
เย้ เยอะสุดละ
มาดิ
เฮ้ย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 
Adrenaline
Adrenaline
เอ้ยเอ้ย
Adrenaline
หมดแล้ว
Adrenaline
เอาออกเอาออก อ่าจับอ่า
โดนตัวผมอ่ะ
Adrenaline มาพี่
กี่วินะ
สิบวิ
โอ้ยให้มึงได้หมดเลย
มันไม่เหนื่อยหรอพี่แจ็คโอ้
นายท็อปนี่โดนแท็กติกใหม่นั่นคือการขยับลูกเทนนิสไปมาครับและโดนเตะเข้าในมืออย่างจังของพี่แจ็คเล็กนั่นเองมาไม่รู้ว่าที่เหนื่อยนี่เหนื่อยวิ่งหรือว่าเหนื่อยอะไร
แล้วลูกเทนนิสนะว่าพี่ต๊อบทำได้เท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปด
เก้า
อ่า รู้ว่าเหนื่อย
โอ้โห
Adrenaline อันนี้ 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 อันนี้
อะไร
Adrenaline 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 Adrenaline
ลีซอนี่แกฟิตจริงๆครับกระโดดขาเดียวมาถึงก็วิ่งเข้าใส่อาศัยความหนาวิ่งชนทันทีถามมีเทคนิคใหม่ครับตีไปที่เป้ากางเกงนายท็อปด้วยเรียกได้ว่ามาพี่แจ็คเล็กกับนายท็อปนี่จะโกยังไงก็ยังต้านทานความเร็วและความแข็งแรงไม่ไหวจริงๆ
หนึ่งสอง
สาม
สี่
ห้า
ห้าหก
เจ็ดแปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สามสิบสี่
สิบห้าหกสิบเจ็ด
แปด
เดี๋ยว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 
ก็ก็ก็เห็นอยู่เออหมดแล้วนี่ไม่มีนะนี่ไม่มี
ได้ยี่สิบทำไมยี่สิบอ่ะ
ก็บอกแล้วผมนับแล้วยี่สิบผมยังสบายใจเมื่อกี้ อ้าว อ้าว
ว่าเอ้ยอ่ะเกมนี้รีซอร์สี่คะแนน
เฮ้ย
ผมกับพี่แจ็คเท่ากัน
ครับ
ได้ไปคนละสามคะแนน
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูกติกาเกมต่อไปก่อนฮะเกมที่สี่
ไป
ว่ากติกาเป็นยังไงไปดูครับ
เกมที่สี่โดดยางต่างระดับทั้งสามคนจะต้องวิ่งกระต่ายขาเดียวจากจุดที่กำหนดไว้แล้ววิ่งข้ามกรวยไปเพื่อกระโดดข้ามยางให้ได้โดยไม่โดนเส้นยางซึ่งจะมีความสูงอยู่ทั้งหมดสามระดับหนึ่ง สองและสามถ้ากระโดดได้จะได้คะแนนตามจำนวนระดับที่ผ่าน
เอาละเกมที่สี่ครับผม
ครับเป็นการสปริงข้อเท้าแต่เกมนี้เดี๋ยวให้รีซอร์ไปก่อน
ทำไมอ่ะ
แข็งแรงสุด
คะแนนก็นำตั้งเยอะ
แล้วคุณนักกีฬาด้วย
เสียเปรียบไปดิ
ไม่เสียเปรียบไม่เสียเปรียบตรงไหนมันใช้พละกำลัง
เอาโอเคโอเคผมก่อนก็ได้
ไปไปรีซอร์
มาพลาดไปนิดเดียวจริงๆครับรีซอร์เส้นแรกกับเส้นสองนี่ผ่านสบายแต่พอไปเจอเส้นที่สามนี่สิคิดหนักกันเลยทีเดียวแม้ว่าจะกระโดดขาเดียวผ่านไม่ได้แต่ไอ้ขานี่มันไปไม่ได้จริงๆนะครับทำให้สองรอบของรีซอร์รับไปหกคะแนนมาดูคนต่อไปครับนายท็อปดูว่าขายาวๆแบบนี้จะทำได้กี่คะแนน
อะไรเล่ากระโดดดิ เนี่ยอย่าหยุดเนี่ยหยุดก็เรียบร้อยนะเฮ้ย ขายาวๆยังไม่ผ่านเลย เฮ้ยโดนเลย ขาลงขาลงแล้วขาลงแล้ว
ขายาวๆก็ใช่ว่าจะได้เปรียบนะครับสองรอบของนายต๊อปนี่ผ่านเส้นแรกได้หมดแต่มาจบในยกที่สองนี่แหละครับได้แค่รอบเดียวทำให้เก็บคะแนนในเกมนี้ไปอีกสี่คะแนนด้วยกัน
อะไรอ่ะ
ข้ามควยครับ
โถพี่แจ็คครับแค่กระโดดขาเดียวมายังจะไม่ไหวเลยครับเล่นกระโดดอยู่ข้างๆเขาให้กระโดดข้ามนะเพ่แถมรอบแรกครับยังเกิดหัวทิ่มข้ามเส้นเดียวยังจะไม่ไหวเลยนะพี่แต่มาโชคดีรอบสุดท้ายครับพี่แจ็คประคองตัวได้เก็บได้อีกทั้งเส้นแรกและเส้นสองทำให้แจ็คเล็กเก็บไปได้อีกสี่คะแนนรวมคะแนนตอนนี้ครับรีซอร์มาแรงจริงๆเก็บไปแล้วสิบเจ็ดคะแนนตามมาด้วยนายท็อปสิบคะแนนและพี่แจ็คเล็กเก้าคะแนนยังเหลืออีกหนึ่งเกมที่ตัดสินกันว่าจะรู้แล้วว่านายท็อปหรือว่าพี่แจ็คเล็กจะโดนลงโทษในสัปดาห์นี้
เดี๋ยวไปลุ้นกันในเกมสุดท้ายแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้ทิ้งท้ายที่ท็อปซอขอท้า
ครับ
เราจะไป ท้าไปสร้างกันที่ไหน
ทำอะไร
ไปไหนครับ
ต้อง
ไปไหนมาฮะ
ไปดูกัน
เฮ้ยบอกก่อนดิ
ไปดูกันสิเดี๋ยวเขาไม่เซอร์ไพรส์
ไปดู
ไปดูก่อนเดี๋ยวเขาไม่เซอร์ไพรส์
ไปดูกันจ้า
มาฮะ เอาละครับ
เฮ้ย มาที่ช่วงต๊อปซอขอท้า
ตอนนี้นะฮะต๊อบซอขอท้า
ครับผมวันนี้ผมจะพารีซอร์ครับคุณชอบทานอาหารญี่ปุ่นไหมครับผม
ครับผม ญี่ปุ่นผมกินได้ครับ
ญี่ปุ่นกินได้ครับผม
กินได้ครับ
ญี่ปุ่นไปเที่ยวกันมากินได้ครับ
กินได้ครับกินได้หมดเลยครับ
ญี่ปุ่นกินได้ครับ
เหลือไม่ได้กินอย่างเดียวครับกินไม่ได้กินครับ <laughs> คุณเคยบอกผมว่าคุณเคยมากิน
ผู้ชม กินประจำร้านนี้
คุณเคยแนะนำผมด้วย
นะฮะ
ใช่ไหม
วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ร้านซูชิมาสะ
ยอดฮิตแต่ผมได้ยินเขาพูดกันเยอะพูดกันเยอะว่าร้านนี้อร่อย
เออถูกต้อง เอาเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านะฮะวันนี้เชฟเป้เขารออยู่แล้ว
ครับผม เชียร์เลย
ดูดิ เชฟเป้
เชเชเป้เหรอ
เชฟเป้กระจกร้าว
ไอ้บ้านเป้ล็อกไปเลยฮะครับผมไปเลยฮะครับผม โอ้ยพอแล้ว เออกูเย็ดหมดอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
กำลังหิวเลยนะฮะ
ร้านน่ากินมากเลยฮะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจเป้ใช่ไหม
เชฟเป้รออยู่นี่เชฟเป้สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับผมสองท่าน
ฮะสวัสดีครับ
โอ้โห
ครับผม
วันนี้กำลังหิวเลยฮะเชฟเป้ครับ
ครับผม
แต่ว่า
รับอะไรก่อนดีครับตอนนี้
พอดีน้องผมไม่เคยมาทาน
ยังไง ใช่ครับผมมาครั้งแรกครับผม
แล้วก็เลยเขาก็เลยอยากรู้ว่าซูชิมาสะเนี่ย มีอะไรที่โดดเด่นกว่าที่อื่นบ้างเชฟเป้
ครับ
ของเรามีปลาที่สดทุกอย่างครับผม
อืม
มาจากฮอกไกโดมาจากประเทศญี่ปุ่นมาจากตลาดสึกิจิครับผม
ครับ ครับผม เชฟเป้ครับถามอีกนิดนึง
ครับผม
เมนูเด่นๆของที่นี่
ใช่อ่าไม่เด่นเด่นคืออะไรฮะ
อะไรบ้างฮะ
ของเราตอนนี้เหรอครับผมก็จะมีอุนิสดนะครับผมก็จะมีเอ็งกาวะหรือว่าจะเป็นเนื้อมัตสึสกะหรือว่าจะเป็นโอโท
เออ
อืม
โร่ชูโทโร่ของฮอนมากุโระครับผม
ครับ
อ๋อ
เห็นไหมเนื้อมัสบาลากะอามัสโลโก
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณไม่ต้องพูดหรอก
นะ เอาละ
ให้เขาพูดละดีแล้ว
เอา อ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยว
ได้
ดูดีกว่าวันนี้เชฟเป้จะจัดอะไรให้บ้างเดี๋ยวดูลีลาการทำเขาบอกว่าเชฟแบบเจ๋งๆเนี่ยเขาจะมีลีลาการทำที่แบบไม่ธรรมดา
ถูกต้อง มืออาชีพ อ่ามีสไตล์ของตัวเอง
จัดเลยฮะเชฟ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ โอ้โห
ทำให้รอครับ
ครับ
ครับ
ผมมาแล้ว
เชฟ
ผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวเชิญเชฟตรงกลางเลยดีกว่าฮะ
โอ้ขอบคุณมากครับ อ่านี่นี่
ก่อนอื่นเลยเชฟครับเดี๋ยวขอถามย้อนอีกนิดนึงดีกว่าว่าเรื่องของปลาที่สดมีหลายชนิดอะไรที่แบบดังๆของที่นี่บ้างครับ
ผมตอนนี้ก็จะเป็นเอ็งกะวะนะครับผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม
อ่า อ่า
เอ็งกะวะก็จะ
ขาวๆใช่ไหม
อร่อยมาก
จุดเด่นมันคืออะไรเชฟ
ครับผม จะมีน้ำมันออกมาเวลา
อ่า
burn นิดนึงครับผม
นุ่มๆหน่อยนะ
ครับผม
อ่
อ
โดยประ
า
ืม
มาณนี้นะครับผมฟลอกาครับผม
ครับผม
ตัวนี้จะ
อืม
ละลายเลยครับผม
ละลายในปาก
อืมครับผม
อะไรในปาก
อ่า
ในหงิโทโร่นี่
อ่า
ที่เราทำเป็นพิเศษให้กับทั้งสอง
โอ้โห
โอ้ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณมาก
มากครับ
เป็นการถ่ายที่ทรมานทรมาน
ครับผม
ทำไมฮะ
นะฮะ หิวหิวดูแล้วหิวหิวนะฮะ
<laughs> ไม่ใช่แค่เรานะทีมงานก็หิวนะ
เออนะฮะอย่างคนที่มาที่เนี่ยเมนูที่เขาสั่งกันบ่อยๆเนี่ย
อ่า
เมนูที่สั่งบ่อยที่สุดก็จะเป็นแซลมอนโรลนะครับผม
แซลมอนโรใช่ไหม
อืม
เอ่อตัวนี้เด็กก็ทานอร่อยนะครับผมหรือว่าจะเป็นตัวนี้คานิโอชิ
อ๋อ อืม
ครับผมแล้วก็
อันนี้เด็กๆทานได้เด็กๆทานได้
ครับผม ไข่
ครับ
ใช่ไหมฮะ
หวานอะไรประมาณนี้ครับผม
ไข่หวาน
เดี๋ยวลองเลยดีกว่าเชฟครับอันไหนที่เชฟแนะนำให้ผมลองคำแรกแล้วจะ
อืมถ้า
ติดใจอ่าฮะ
มีแซลมอนโรลเลยครับผมรออยู่ครับผม
แซลมอนโรเลยนะฮะได้เลยฮะ
แซลมอนโลครับ
ผมกินแล้วนะ
อย่าเพิ่ง คุณชาคิดฮะ
ครับผม
มาปลานี่เป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าเนื้อมันนุ่มจริงๆนะครับผม เอาแบบเป็นซาซิมิเชฟครับ
ซาชิมิเหรอครับผมพี่เป้แนะนำตัวนี้เนาะ
อืม
จะเป็นฮอนมากุโระนะครับผมพี่เป้แนะนำตัวนี้ก่อนเลย
ครับ
จูโทโร่ครับผม
ของที่ร้านนี้
อื้อหือ หวาน
อร่อยครับ
กินยังฮะ
กินได้ไหมแล้ว
นิ่มมากอันนี้
ครับผม
สุดยอด
ต่อไป
ดั้งเดิมมากดีกว่าเชฟครับ
ไข่หวานครับผมลองดูครับ
ไข่หวานเนี่ยจริงๆแล้วมันมีแทบจะเกือบทุกที่ใช่ไหม
ทุกที่
แต่ว่า ไม่เหมือนกัน
ครับผม
จุดเด่นของที่นี่
จุดเด่นของที่นี่คืออะไรฮะความต่าง
ไข่หวานของเราจะไม่หวานมากนะครับผม จะพอดีกับอืมความ balance ของไข่แล้วก็องค์ประกอบของมิรินสาเกอะไรพวกนี้ครับ
ครับโอ้มันมีรายละเอียดเยอะมาก
ครับ
อืมอร่อยจริง
ไม่หวานมาก
ไม่หวานจนเกินไป
แล้วนุ่ม
แล้วก็นุ่มนิดอื้อหือเคี้ยวง่าย
อืม
เอาตรงนะผมเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอะไรดิบๆเท่าไหร่
อืม
ปลาดิบกินได้บางอย่าง
อืม
อ่าบางอันผมก็ไม่กิน
อืม
แต่นี่คือแบบ
กินได้หมดอ่ะ
เฮ้ยอร่อย
อืม
เจเป้ฮะยอด
ครับผม
เปลี่ยนทัศนคติของผมไปหลายอย่างมาก
อืม เดี๋ยวเราคงจะนั่งทานกันแหละรบกวนเชฟเขานานแล้วอ่าก็มีสามสาขานะฮะทองหล่อ
ราชเทวี
แล้วก็ที่
ที่นี่เพลินจิต
เพลินจิตติดใจแน่นอน
แน่นอน
เมนูเยอะมากอร่อยทุกเมนูที่เด็กๆมาทานได้นะฮะเพราะเป็นสัปดาห์วันเด็กด้วย
ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณเชฟเป้มากๆที่เสียสละเวลานะครับผม
ครับขอบคุณมากครับเชฟเป้ครับขอบคุณครับผม
อ่าหมดเวลาของช่วงตอบสอท้าแล้วนะฮะ
ครับ
สัปดาห์หน้าเราจะไปที่ไหนรอติดตามสัปดาห์นี้ผมขอโซยซูชิกันก่อน
ครับ
นะฮะลาไปเลยสวัสดีครับผม
เจอกันใหม่ไปแล้วครับ